มาแล้วมาแล้วบัดนี้ไปไหนฟังกันต่อไปยิ่งใจหนุ่มเฒ่าเจิญฟังต่อเจ้า มาฟังค่าวฮ่ำฉบับต่อไปท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่าน ค่าวฮ่ำฉบับต่อไปเรื่องศีลห้า ตะกี้วัฒนธรรมล้ำค่าจากพ่อครูเก้า เฮาท่านทั้งหลายหวังว่า จะจำจะจำเสียง รู้จักกันอยู่ อันนี้เป็นพ่อครูเก้า <coughs> ในด้านที่การเผยแผ่วรรณกรรมพื้นบ้านล้านนา เพื่อเป็นการรำลึกนึกถึงเนื่องในวันครูเดือนเก้าจะเสี่ยงละ รำลึกนึกถึงกล่าวถึงพ่ออำนวยกลำพัดเนี่ยกำ เราเป็นครูเก้าครูเงาที่เราได้ สืบทอดเจตนารมณ์ในการ เผยแพร่วรรณกรรมพื้นบ้านล้านนา ศีลห้าจากพี่น้อยมือจาเจิญรับฟังได้แล้ว เย็นสายลมแสนจมจื่นจ้อย สุขใจบ่ด้อยกำกึดกำจ่า ตั้งความหวังไว้มาหลายวาสาเข้าวัดเข้าวาถือศีลพระเจ้า นุ่งขาวห่มขาวล้างขาวบ่าวเฒ่าหวังปึ่งห่มเงาพุทธะ นั่งในวิหารหมายตานองค์พระรัตนแก้วสามดวง ใส่ขันดอกไม้หวังได้สู่สวงสวรรค์แดนปวงความสุขเสริมสร้าง ขอผาธนาบุญปาสมอ้างนำเป็นหนทางขึ้นฟ้า ไหวพระหับศีลดวงจินบ่ล่าหับเอาศีลห้าน้อมนำขอปอนองค์พระละจากบาปกรรมหวังเอาพระธรรมคัดเก่าใจข้า เติมตุ้มผลบุญหนุนนำเฮงก้าด้วยความศรัทธาเป็นนิจ ข้อหนึ่งปานาห้ามฆ่าชีวิตบ่คิดตอบสายลาวี บ่กึดเครียดแค้นค้อนไม้บุบตีบั่นม้างกวนขี้สัตว์ในโลกกว้าง ก็ฮือมีใจเอ็นดูผู้อยู่ห่วมข้างปากันเตียวต่างดีนัก ข้อสองอทินนาขออย่าไปลักสินทรัพย์ที่เจ้าของมี เม็ดของสิ่งใจสุกซ่อนลบหนีเป็นคนบ่ดีสักสีหายจ้อย เป็นบาปเป็นกรรมเตื่อมซ้ำต่ำต้อย บุญไก่จอยวอยจัดนัก <coughs> ข้อสามกาเมร้อยเล่ความหักแตกหักหมองเศร้าครอบครัว เสาะเล่นตังจู้บ่หูตังกัวเมียเปิ้นเมามัวผัวไผ่จื่นสู้ ลูกสาวหลานสาวฝั่งเฝ้าไปอู้หลงใจเอ็นดูหมู่ให้ ข้อสี่มุสากำจ๋าละไม้จุล่ายอู้เล่นอำพราง กำฟู่บ่แต้บ่แน่มีหางวอกคือหลงตางอย่างตี้เปิ้นโอ มันเป็นกำลมคมฮื้อชอบสู้บ่จ้วยกำจูเชื่อมชิด ข้อห้าสุราเมามาเป็นปิดสลีดมีก้าลวดลาย ทำเบ่งอวดหู้ฟู่เสียงปอหายเตื้อเป็นดีอายสิบชาวเจ้าบ้าน วกไปวกมาหาเรื่องบ่ย่านเป็นดีลำคาญยิ่งนัก ศีลห้ามีปาศีลห้ามีปามห้ามคนใฝ่มักประจักษ์เสริมสร้างต่างดี นำจีวีให้มีองค์ศีลห้าจะได้ขึ้นสู่ฟ้าเอาเป็นหน้าบุญไปก่อนแน่นายเฮย เนี่ยท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่านศีลห้า เป็นขั้นพื้นฐาน ที่เฮาท่านทั้งหลายเกิดมาอยู่ในสังคม อ่าอยู่เกิดมาเป็นคนถ้านับถือพระพุทธศาสนา ก็มีศีลห้าเป็นข้อบ่ง ชี้เป็นข้อบังคับในการอยู่ร่วมกันในสังคม เหมือนมาเดี๋ยวนี้ <coughs> เปิ้นฟื้นกันว่าหมู่บ้านศีลห้าหมู่บ้านศีลห้า คำว่าศีลห้านั้น อย่างใดก็ตึงดีถ้าเราประพฤติปฏิบัติมันดีกับตนกับตัวเขาดีอย่างไร เดี๋ยวจะอู้ฟัง ศีลห้านั้นถือว่าเป็นหลักปฏิบัติสำคัญสำหรับผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาหรือว่าศาสนาพุทธ ว่าจะบ้านเฮาแม้แต่ต่างประเทศ ที่มีการนับถือศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่ โดยที่ศีลห้านั้นถือเป็นหลักปฏิบัติขั้นพื้นฐานที่สุด โดยมาด้วยศีลแปดศีลสิบไปจนถึงศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด สำหรับผู้ที่ครองสมณะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า ก่อนที่เขาจะไปอู้กันว่า ศีลข้อห้าห้าข้อนั้นยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับ การกำเนิดหลักปฏิบัติในสมัยครั้งพุทธกาล ประวัติของศีลห้า จากหลักฐานด้านประวัติศาสตร์ท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่าน เกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยพระเจ้าสมมุติสติราช ซึ่ง บ่อาจที่จะระบุปีพศได้เนื่องจากเป็นวันเวลาระยะเวลาที่เมิน ฟังนะต้นกำเนิดของศีลห้านะ โดยครั้งนั้น เป็นการเกิดขึ้นของศีลข้อที่สองก่อน ไม่ใช่ว่าศีลข้อหนึ่งสองสามสี่ห้านี่จะตั้งกันมาอีก ไม่ใช่นะ เดิมทีนั้นเกิดจากศีลข้อที่สองก่อนข้อที่สองเกิดหยังห้ามลักทรัพย์ จากนั้นก็เป็นศีลข้อที่สาม อ่าห้ามประพฤติผิดในกามจากนั้นก็ตวยมา ศีลทั้งสองข้อนี้ เป็นการขี้จุ โกหกหลอกลวงบ่ยอมรับบ่ยอมสารภาพต่อความผิดที่เกิดขึ้นมา เลยเป็นศีลข้อที่สี่ห้ามพูดเท็จ ห้ามจุ เมื่อเกิดความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงในสมัยนั้นมีการฆ่าการแกงกันเลยเป็นที่มาของศีลข้อที่หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ นะเป็นไหมอีนะบัดใจว่าอยู่ดีๆเพื่อจะมาตั้งศีลข้อหนึ่งสองสามสี่ห้า เหมือนกฎหมายบ้านเฮาเนี่ยอยู่ดีๆเพื่อมาใจว่าจะมาห้าม อ่าบุกลุกถางป่าเนอะพอเฮาไปบุกลุกพอเฮาไปถางป่าเอากันนักลำไป ต้นไม้ต้นตอกพอจะเสี่ยงดอยเป็นม่อนเป็นม่อนนั่นก็เวลาเฮาไปแอว นั่น กฎหมายมันเลยเกิดขึ้นไม่รู้ว่าตั้งแต่พศนี้เป็นต้นไปห้าม บุกลุกห้ามฟันต้นไม้แหม ทีนี้ ส่วนศีลข้อห้านั้น ห้ามดื่มสุรา ตามตำนานเล่าว่าเป็นการประพฤติที่เกิด ประพฤติปฏิบัติที่เกิดจากอุบัติเหตุ ได้มีคนไปปะน้ำ ขังที่ง่ามไม้เคยเอามาเป็นข่าวออกไปแล้วที่พระครูสิริพงษ์วงศ์ชัยแต่ง เมื่อสังเกตไปยังนกหนูปูฮูหอกหยัง ที่ไปกินน้ำที่ขังไว้นะเกิดอาการเมา ตะเกียกตะกายบินขึ้นฟ้านกก็บินขึ้นฟ้ามันได้ หมู่สัตว์นกอ่าหมู่สัตว์หมู่ในหมู่หอกหมู่หนูกันหลอกหยัง กินแล้วก็ตกก่อนตกเกาไม้หมดทีนี้คนก็เลยไปทดลองกินพอ โอ้บอกกองว่ากินน้ำที่ขังในโกนไม้แล้วปรากฏว่ามันม่วน มันม่วน มันกินแล้วมันมึนมันอย่างมัวเนาะ อ่าก็เลยเป็นที่ ปุ๊บนั้นก็เลยเป็นที่ไปศึกษาประกอบเป็นที่มาของศีลตึงห้าข้อว่าห้ามดื่มสุราของมึนเมาห้ามดื่มของมึนเมา ทีนี้ ในบางยุคบางสมัยที่โลกนั้นได้เจริญขึ้นแล้วในด้านจิตใจศีลห้าก็กลายเป็นธรรมะ ที่ฮ้องว่าจะได้หา คุรุธรรมกุรุกุกุกุอ่าคุรุธรรมหรือว่ากุรุธรรม หมายถึงว่าธรรมของชาวแคว้นกุรุ ในชมพูทวีปที่ยึดถือกันมา ทีนี้ <coughs> ศีลห้านั่น ศีลคือเจตนาความตั้งใจที่จะงดเว้น จากกายทุจริตสามอย่าง บ่ฆ่าสัตว์บ่ลักทรัพย์บ่ประพฤติผิดในกาม และวจีทุจริตสี่บ่อู้พูดจามดเท็จบ่อู้กำหยาบบ่อู้ส่อเสียดบ่อู้โผเจอ ศีลเจตสิกะหมายถึงว่าการงดเว้นจากมโนทุจริตสามความโลภอยากได้ของคนอื่นมีจิตคิดพยาบาทมีความหันผิด ศีลคือความสำรวมระวังปิดกั้นความชั่ว ศีลคือการบ่ล่วงละเมิดข้อห้าม อันนี้เปิ้นฮ้องว่าองค์ของศีล เพราะว่าที่เอามาอู้นี่มันใจอย่างมันใกล้จะเข้าวสาแล้ว ใกล้จะเข้าวสาแล้ว <coughs> เราจะได้เข้าใจ ซึ่งเมื่อเรามารวมกันแล้ว ศีลห้านั้นมีความหมายที่เกี่ยวข้องกับมนุษยธรรม แหมตึงว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์นั้นบัญญัติขึ้นเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข เป็นการกำหนดหลักการต่างๆขึ้นจากสามัญสำนึกที่รู้สึกตัวว่า เมื่อเรามีความฮักตัวเก่าละ เรามีความเราก็ต้องการความสุข รวมถึงความปลอดภัยในชีวิต คนอื่นๆก็ต้องย่อมรู้สึกและมีความต้องการเหมือนเดียวกับเรา เหตุนี้แม้นว่าโลกใบนี้จะบ่มีพระพุทธศาสนา แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะบังเกิดขึ้น ศีลห้าก็ต้องมีการดำเนิน อ่า ศีลห้าก็ต้องอยู่ในการดำเนินชีวิตของเราอยู่แล้ว ฉะนั้นมนุษย์เรานี่เป็นสัตว์ประเสริฐ มีเหตุมีผล รู้จักยับยั้งชั่งใจ แต่สัตว์เดรัจฉานนั่นมันมีสิ่งเหล่านี้ เราจะหันได้ว่าเมื่อใดที่มนุษย์มีศีลห้าอย่างครบถ้วน ความเป็นมนุษย์ของเรานั้นมันสมบูรณ์ กายปกติ วาจาปกติ แต่เมื่อใดมนุษย์ขาดศีลห้าไป ความเป็นมนุษย์นั่นก็ลดลง ลดลงใหญ่ ลองศีลข้อห้าแหละ กายมันจะเป็นปกติก็จากที่เป็นคนที่ บางคนเป็นคนกายปกติ เมื่อมากินเหล้านี่นิ่ม มากองกินเหล้าเอาล่ะ <laughs> ยามเมื่อมีชีวิตยามเป็นคนเปิ้นฮ้องคำดักคำดัก เอากองกินเหล้าเหล้าเข้าปากเปิ้นฮ้องอะคำย่อยคำย่อย <laughs> นี่ ยามเป็นกายปกติกับเปิ้นฮ้องว่าดัก ปากอย่างคืออย่าง กินเหล้าแล้วย่อย ปะโถ ปล่อยมันได้โอ้นี่ปะคืนห้องอ่ะ กลายเป็นปกติวาจาก็เป็นปกตินี่ถ้าเรามีศีลห้าความเป็นมนุษย์สมบูรณ์ แต่เมื่อใดที่เราขาดศีลห้าไปความเป็นมนุษย์มันก็ลดลงอย่างที่อู้ว่า ถ้ากินเหล้าไปแก้วความเป็นมนุษย์ก็ลดลงไปละ สองแก้วก็ลดลงไปสามแก้วก็ลดลงไป จนสุดท้ายเราจะหันได้ว่า ศีลห้านั้นเป็นเครื่องบ่งจี้ศักดิ์ศรี ความเป็นมนุษย์ โดยสามารถแบ่งการประพฤติปฏิบัติไว้เป็นห้าข้อก็คือหนึ่ง ตั้งใจงดเว้นจากการฆ่าสัตว์บ่ฮ้องว่าปาณาติปา ตา ปาณาติปาตาเวรมณีเนี่ย <laughs> งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ บ่ฆ่าบ่แกงมนุษย์เฮาก็บ่ฆ่าบ่ยะหื้อกันนั่นเป็นสิ่งแรกที่มนุษย์มีความแตกต่างจากสัตว์ บ่ว่าเสือบ่ว่าสิงโตเวลามันอยากเข้าแล้วมันจะไล่ล่า สัตว์ตัวอื่นที่น้อยกว่ามันทันทีมาเป็นอาหาร นั่น เราสามารถแยกแบ่งความแตกต่างระหว่างคนกับสัตว์ได้อย่างชัดเจนเข้าฟังที่ห้าท่าน ข้อสองตั้งใจงดเว้นจากการลักขโมย โดยปกติของมนุษย์แล้ว คนเฮาจะบักกึดลักของไผ หรือลักทรัพย์สินเงินทองว่าของไผอะเพราะว่าสิ่งนั้นจะเป็นรูปธรรมจับได้จับต้องได้หรือว่าเป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้ เพราะมนุษย์มีความห่อมนุษย์คนเฮานั้นมีความรอบรู้ในเรื่องของกรรมสิทธิ์ ว่านั่นของเฮาว่านี่ของเฮา แต่สัตว์เดรัจฉานมันบ่ฮู้ ยกตัวอย่างเวลา หมามันหันแมวกินปลาทูอยู่อ่ะในใจมันก็กึดอย่างอ่ะ หมามันก็ไปคบแมวแห้ง แมว ลู่ หมาลู่ปลาทูแมวเพราะมันบ่ฮู้ มันเป็นสัตว์เดรัจฉาน แมว นี่ฮะ เพราะฉะนั้นถ้าไขลัก ไผจี้ไผป้นของคนอื่นก็แสดงว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เขาได้สูญเสียไปเสียแล้ว ข้อสามตั้งใจงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม มนุษย์เป็นผู้ที่รู้จักควบคุมความต้องการของตัวเก่า ฮู้ถูกผิดฮู้ว่าหนังควรอะหยังบ่ควรแตกต่างจากสัตว์ ยกตัวอย่างฟังว่า เมื่อยามเดือนสิบสอง หมาตัวแม่หมาตัวผู้ ถึงคราวที่ฮอร์โมนเพศมันทำงานมันจะเข้าไปคบกันเพื่อลู่ตัวแม่ เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น อันนี้เพราะความโมโห แต่ถ้ามนุษย์เฮาปกติมันก็ไปประพฤติปฏิบัติอย่างอันอย่างหมา อันนี้เปรียบเทียบผู้ฟังนะไม่ได้ว่าเขาไผนะ นี่ ข้อสี่ ตั้งใจงดเว้นจากการอู้ขี้จุขี้ลม อู้กำหยาบอู้ส่อเสียดอู้โพเจอ โดยธรรมชาติของมนุษย์แล้วมนุษย์คนเฮานี่จะบ่หลอกบ่ลวงไผพื้นฐานจิตนี่ และก็ คนเฮามันจะมาเบียดเบียนซึ่งกันและกันโดยวาจาโดยกำอู้ ซึ่งมันแตกต่างจากสัตว์ หมาอยู่ในบ้านเมื่อมีหมาตัวอื่นหรือคนอื่นเตียวผ่านมันจะส่งเสียงเห่าทันทีละ แหมอันนี้มันเปรียบเทียบกัน แต่มนุษย์เฮานี่ปกติบ่ได้เป็นอย่างนั้นอยู่ดีๆจะด่าจะว่าใครโดยบ่มีเหตุผลอันสมควรนี่เป็นไปมาได้ นะอันนี้เปรียบเทียบมึงเฮาท่านทั้งหลายฟังข้อห้า ตั้งใจงดเว้นจากการดื่มสุรา ถ้าไผงดได้ก็ดีที่สุด เพราะว่าใกล้จะเข้าวสาละ ปกติสัตว์ใหญ่มักจะมีพละกำลังนักกว่ามนุษย์ แต่มันบังคับทิศทางการเคลื่อนที่บ่ค่อยได้ เพราะบ่มีสติสำหรับควบคุมดังนั้น สัตว์ เลยบ่สามารถที่จะเป็นกำลังกายที่เกิดเป็นคุณงามความดีหรือการช่วยเหลือคนอื่นได้ ผิดกับมนุษย์คนเฮามนุษย์นี่มีสติสัมปชัญญะที่จะควบคุมการกระทำของตัวเก่า ทำให้สามารถนำพละกำลังนี้หรือกำลังกายนี้ ช่วยเหลือเพื่อน มนุษย์ได้คนอื่นได้ หรือว่ากระทำคุณงามความดีได้ แต่เมื่อใดที่มนุษย์กินเหล้า ของมึนเมาเข้าไป ก็จะทำให้ตัวเก่านั้นขาดสติขาดความยับยั้งชั่งใจหันว่าขี้มะขี้เหล้า มันช่วยตัวเก่าได้วะ กินเหล้าเมาแล้วเตียวไปทางหน้าสองเก้าถอยหลังสิบเก้า แล้วเมื่อใดจะแผวบ้าน เพื่อจะแผวบ้านมีไหนเหี่ยปุ่นนอนเหี่ยข้างทางปุ่นเนี่ย นี่ ความแตกต่างมันเป็นอย่างนี้ <coughs> ซึ่งศีล ข้อห้านี้เป็นข้อที่สำคัญ เพราะคนที่ขาดสติสามารถกระทำความชั่วรวมไปถึงการประพฤติผิดศีลในข้ออื่นๆได้แหม นี่ท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่าน เพราะนั้นศีลห้าเนี่ยอย่างเขาต้องรักษาศีลห้า เพราะสิ่งมีชีวิตย่อมเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเขาบ่ควรเบียดเบียนข่มเหงทำลายคุณค่าแห่งความเป็นอยู่ของเขาให้ตกไปได้ สิ่งของของไผไผก็ฮักไผก็สะไผก็ขาง เขาบ่ควรไปทำลายบ่ควรไปฉกลักปล้นจี้อันเป็นการทำลายทรัพย์สมบัติและทำลายจิตใจซึ่งกันและกัน ลูกหลานผัวเมียไขไขก็ฮัก ไขก็ขาง บ่ปรารถนาให้ไขมาอาจเอื้อมล่วงเกินอันจะเป็นการทำลายซึ่งจิตใจของผู้อื่นอย่างนัก แหมทั้งยังเป็นบาปแบบมีประมาณ การจุการอู้ขี้โม้ขี้ลม การ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการทำลายความเชื่อถือของคนอื่นให้ขาดไป ลงเพราะว่า เป็นการทำลายความเชื่อถือของคนอื่นให้ขาดสะบั้นไป อย่างบ่มีเยื่อใยเพราะนั้นถึงแม้นสัตว์เดรัจฉานมันก็บ่พอใจนะในคำจุคำหลอกลวงเนี่ย สังเกตกะ อ่าแม้แต่สัตว์เดรัจฉานยังบ่พอใจแม้แต่ผีสางนางไม้เทพบุตรเทวดายังบ่พอใจการจุเนี่ยมันใช่เรื่องดีเมื่อใด เพราะนั้น บ่สมควรที่จะจุจะหลอกจะโกหกกันเนี่ยให้คนอื่นเสียหาย แม้แต่สัตว์แม้แต่สิ่งที่เฮามาหันผีสางเทวดาก็ยังมาสอบ สุรายาเสพติดของมึนเมาและหื้อโทษ กินเข้าไปนักๆย่อมหื้อคนดีกลายเป็นคนบ้าได้ แหมทั้งของมึนเมาเหล่านี้จะไปลดคุณค่าของคนลงโดยลำดับลงโดยลำดับสำหรับคนที่ต้องการเป็นคนดีมีสติปกครอง ตัวอย่างมนุษย์ควรที่จะบ่กินเหล้าเมายาเสพติด อันเป็นเครื่องทำลายสุขภาพทางร่างกายและจิตใจ หากว่าเฮาเสพเฮากินเข้าไปถือเป็นการทำลายตัวเก่าและผู้อื่นได้ในขณะเดียวกัน ถ้าเฮาเนี่ยได้นี่โถบนว่าเนี่ยคืออายุยืนปราศจากโรคภัยมาเบียดเบียนแหละ ทรัพย์สมบัติเข้าของที่อยู่ในเฮาได้ครอบครองจะมีความปลอดภัยจากโจรจากผู้ร้ายที่มาลาวี ที่จ้องจะเบียดเบียนทำลายทรัพย์สินเฮาแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเฮารักษาศีลห้าระหว่างลูกหลานเมียผัวเมียอยู่ร่วมกันนี่จะมีความผาสุก มีคนที่จะมาล่วงล้ำก้ำก่ายต่างอ่า <coughs> ต่างอ่าอยู่ด้วยกันยังมีความสุขเมื่ออู้อย่างอู้ อ่าคือมีสัจจะอู้และอู้อู้ความจริง อ่าผู้ที่เคารพเชื่อถืออู้แล้วมันมีเสน่ห์เท่าอู้กำแต้นี่เป็นที่จับใจไพเราะโดยสัตย์ด้วยศีล เป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดบ่หลงหน้าหลงหลัง อ่าบ่เอานั่นมานี่บ่เอานี่มานั่นบ่ว่าอันว่าอีบ่เอากำปุ้นมาใส่กำเป้บ่เอากำเหนือใส่กำใต้กำใต้ใส่กำเหนือ เหมือนคนผีบ้า ยิ่งจุเทื่อแรกยิ่งเสาะกำจุปฏิติกอ่ะ เนี่ยถ้าได้จุเทื่อแรกล่ะจุปฏิเสาะหากำจุมาจุป่นไปติ๊กติ๊กอ่ะนี่เหมือนผีบ้าน่ะ เพราะนั้นต้องประพฤติปฏิบัติ เอาประโยชน์ของการรักษาศีลห้านี่มาเป็นเกาะกำบังมาเป็นวัคซีนกะ วัคซีนคนเฮาเนี่ย ศีลห้าเนี่ยเป็นวัคซีนอย่างดีตั้งจิตตั้งใจเฮาเพราะนั้นหวังว่าเฮาท่านทั้งหลาย ที่ติดตามรับฟังในวันนี้ ก็คงจะได้ อ่ารับรู้ ในองค์ศีลห้าที่มาที่ไปการที่เขาจะเป็นมนุษย์สมบูรณ์ได้นั้นไม่ใช่เรื่องยากเพียงแต่เราต้องปฏิบัติตามหลักต่างๆของศีลห้าอย่างครบถ้วน อย่างเคร่งครัดอย่างสม่ำเสมอแน่นอนว่า ยังไม่มีใครเป็นมนุษย์ที่ดีพออ่าที่ดีพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เรามาต้องฟังมาต้องรีบร้อนค่อยๆประพฤติปฏิบัติไปเดี๋ยวทุกอย่างมันจะลงตัวธรรมะจะจัดสรรของมันคนเดียว เพราะนั้นขอเราประพฤติ อู้ดีทำดีกึดดีชีวิตจะมีความสุขเหมือนกันจูผู้จูคนเนอะ ไผจะจุดเตียน เข้าวสา เพื่อปูจาหน้าพระศิวลีเล่มละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเนอะ เล่มละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทขีดลายนามหมายรายชื่อได้ ใครที่จะไปตานเตียนด้วยกันที่อำเภอแม่อายวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม ก้ารถคนละสี่ร้อย ใครจะเป็นเจ้าภาพเตียนชุดละห้าร้อยบาทใครจะเป็นเจ้าภาพผ้าอาบน้ำฝนผืนละสองร้อยบาท ใครเป็นเจ้าภาพข้าวสารกระสอบละห้าร้อยบาท ฝากไว้กับท่านผู้ฟังที่ฮักทุกคนทุกท่านตัววันนี้ อู้ไหลอู้ไหลเหลียวพอข้อมือซ้ายเข็มนาฬิกาพอถึงเวลามาแล้วเนอะเจ้าเออโอ้ยจำเป็นจากลายิงใจหนุ่มเท่าเวลาหมดหมดเวลาเห็นแล้วเนี่ยวันผู้ก้อยฟังอยากกากาดแก้ววันนี้อยากขอนำรายการจากลา ขอลาก่อนเตอะมวลมิตรวงศาวันนี้ขอลาโจกดีเนอเจ้าโจกดีเนอเจ้า ก่อนจากกันวันนี้กำมะเก่าเป็นคติสอนใจแมวกับหัวป๋า หมากับหนูปุ๊กก็สุดเสียงอันของลำ สำหรับวันนี้รับเป็นสุขตื่นเป็นสุขโชคดีมีความสุขเหมือนกันจู้ผู้จู้คนถ้าน้องคนเดิมสุเทพสอนจันทร์อำพรกันธมียินดีเนอะแม่สมศรีน้อยปัญญายินดีทุกคนทุกท่านรับเป็นสุขตื่นเป็นสุขโชคดีมีความสุขเหมือนกันจุกผู้ทุกคนเนอะ